ข้างหลังข้างหลังมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปด้วย นี่เอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเร็ว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานกีฬาบ้านปงใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้เรามาเที่ยวงานกีฬากันนะคะทุกคน เราจะมาหาของกินนั่นแหละค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ
เอามาซื้อถังแตกกัน
วันนี้ดูเราใส่ชุดเหมือนมาก ใส่ชุดเหมือนกันเลยนะคะ เป็นสาวเหนือใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูในงานกันเลยค่ะ โอ้ยมีรถเยอะมากเลย รถดับเพลิง รถยกก็มีนะนี่ รถโมปูนก็มี ได้แล้วนะคะ เมื่อกี้ทามาเลือกรถยกไปนะคะ
ได้เครื่องบิน
อยากได้เครื่องบินเหรอลูก มันเป็นของเล่น3 ขวบโตแล้ว พี่เกลโตแล้ว ไปเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน พี่เกลอยากกินอะไรไหม
อยากได้รถบังคับ อยากได้รถบังคับ แม่ 20 บาทครับ
220 บาทจ่ายตังค์โอเค ได้แล้ว เย่กันแล้ว เย่ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหาของกินกันค่ะ มาพี่ใหม่เอาไหนคะ ปลาหมึกพี่ใหม่จะกินปลาหมึกแบบนี้นะคะ ทุกคน พี่ใหม่เลือกอันไหนคะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกน้องเกลลี่กินไหมคะ ไม่กินเหรอ อ๋อ มาเลยพี่ใหม่พี่ใหม่ ดูข้างหลังข้างหลังมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปด้วย นี่เอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเร็ว
ถ่ายรูปสิ
นี่ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย FC ของเกลลี่กับพี่ใหม่นะคะ มาได้แล้ว ตอนนี้พี่ใหม่ได้แล้วนะคะปลาหมึกจีหรือปลาหมึกย่างนั่นเอง แล้ว10 บาทสุดท้าย <laughs> มาวันนี้เอาอะไรคะเกลลี่
เอาไมโล
เอาไมโล ไมโลไม่ใส่มุกค่ะ นี่เรามาร้านไมโลนะคะ ชามุกนะคะ
อ๋อเหรอ ปลาหมึกดำแม่เอากี่แก้ว
พี่เกลกินไหมเอาก็สอง
เอาสองแก้ว
อร่อยไหมพี่ใหม่
ร้อน
มันร้อน
ไม่ใส่มุกทั้งสอง
ไม่ใส่มุกทั้งสองเอาสองแก้วเนาะ ทุกคนค่ะบรรยากาศมันก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก แม่ค้าไม่เยอะใช่ไหมลูก แต่ก็จะมีร้านแบบร้านลูกชิ้นร้านอะไร
เจอแล้วเจอแล้ว
อะไรคะ
เจอบิด
อ๋อเจออีกแล้วเหรอ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราออกมาจากงานเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ธันวาก็ได้ที่เป่าฟองอีกหนึ่งอันนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียงด้านในมันดังมากนะ เราก็เลยรีบออกมาก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย